วันนี้จะมาทำบุญกับที่บ้านนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ ไหว้ ไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้ว อ่า ออกจากศาลเจ้าพ่อเสืออยู่ฝั่งนี้ เดินมา นี่เจอร้านข้าวมันไก่ แต่เราไม่ได้กินข้าวมันไก่นะ เราจะกินขนมปัง นี่
แล้วก็ทำเอง
ขนมปังร้านนี้
สอง เนยนมน้ำตาลสองยาสอง
อ่ะ
กินด้วยกัน
เนยนมน้ำตาลสองสังขยาสอง
อ่าเออ สังขยาสอง
นี่ค่ะที่เท่าของผ่าน
เตาถ่านหอม มันหมดอารมณ์เห็นบางร้านใช้แบบแก๊สเผาไง
เรากินยังไงเราก็ขายอย่างนั้นแหละ
ค่ะ นี่เราจะไปไหนกัน <laughs> อันนี้เราจะไปไหนกัน เป็นร้านกาแฟเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปร้านโกปีโกปี
โอ้โหแต่เปิดแต่เช้าเลยอะ แต่ลูกหมดอีก
โอ้ มองไปก็เห็นเนี่ยหลานบอกอยู่มองไปก็เห็น นู่นเราจะไปโกปีอยู่ตรงนู่นค่ะ ออกจากศาลเจ้าพ่อเสืออยู่นู่นนะคะเดินตรงมา เออ โกปี เยะไฉกี่แนววนไปเลย ก็คืออยู่นี่เลยศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ถึงร้านแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะกินกาแฟร้านนี้กัน โอ้ คนเยอะอยู่นะ
อ้วนอย่าผูกปากแรงไม่กรอบ กาแฟแยกอ่ะ
โกปีเออเนี่ย
เอออันเนี้ย อัน อันนี้ชาเย็น ไม่ใช่ทาง
ชาเข้มนมข้น สรุปสุดท้ายรสชาติแล้ว
ไอ้ก็ปากกา เขาชอบ นู่นลูกชายก็ชอบรสแบบเนี้ย
อร่อยนะ ดีไหมลูก หวาน <laughs> โอเคไปต่อ เติมความหวานเข้าร่างกายแล้ว ฝนตกเบาๆ ตก
ใช่ตรงเนี้ยดี เหมือนท่อนหันมามองเรา ใช่ดีมาก ตกใจเหมือนกัน มองหาตกใจป่ะลูก เออ
นี่
ตกใจป้าก็ตกใจขนลุกอ่ะ
เดี๋ยวแวะไหว้
แม่มองไม่เห็น ตาไม่ดี
วันนั้นเราก็มาแล้ว ก็ใช่ไงลูก
เฮ้ยนี่สวยอ่ะเล้งถ่ายให้ฉันกับ
โอ้ เวลาเราไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ถ่ายรูปกันตามท้องเรื่อง แวะเข้ามาท่ามหาราช คือยังไงนะ เราจะข้ามท่านี้ไม่ได้เนี่ยมันคนละสามสิบบาทใช่ไหม เราจะไป ท่าอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ท่า ท่าช้าง อ่า เดี๋ยวเราจะไปข้าม ไป
ถ้าช้างคือย้อนไปทางนู้นเหรอ
ขวาขวา
อ๋อขวา
ใช่
อันนี้ท่าพระจันทร์
เดี๋ยวเราจะกลับไปท่าช้างเพื่อที่จะข้ามไปวัดอรุณ ในความที่มากันหลายคนเนาะประหยัดนะจ๊ะนะจ๊ะไปจ้ะ อัปเดตการ นั่งเรือข้ามฟากเนาะเมื่อกี้เราไปที่ท่ามหาราชท่ามหาราชมันข้ามไปวัดระฆังเนาะ แต่เราจะข้ามไปวัดอรุณตอนนี้กำลัง
แต่โวยวายอยู่ในรถ โวยวายอยู่ในรถใช่ไหม เพราะว่าแอร์มันแอร์มันขึ้นแบบ
โอเคเดี๋ยวเรา การเที่ยวแบบไม่มีแผนก็อย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สุดท้ายเราเจอ ท่าข้ามเรือท่าเตียนแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดโพก่อน ไหว้พระไปข้าม
무궁화 꽃이 피었습니다.
จริงๆมันเข้าได้ตั้งนานแล้วแต่เขาแบบบูรณะเนี่ย
เนอะ
น่าจะไปเข้าประตูข้างแน่เลย
เหมือนกับเขารำคาญ
วัดโพแหม
เพราะเวลามามีคนจะชอบมาถามว่าเข้าทางไหนคะวัดโพลุงแม่งยังไม่ได้รอถามเลยลุงบอกเลี้ยวซ้ายครับ
<laughs> คงตอบคำถามจนเบื่อโอ้หาทางเข้าเจอสักที อ่า เอามาสักการะ พระนอน ปาเข้าไปข้างในกันเปล่า ออกจากวัดแล้ว อันนี้กำลังจะมาท่าเรือท่าเตียนเดี๋ยวเราจะข้ามไปวัดอรุณ คนน้อยเนาะ
น้ำสูงนะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเรือมาแล้วเราค่อยเข้าไป เพราะว่าเขาไม่ให้รอที่หน้าโป๊ะ อ่า เดี๋ยวรอเรือมา เดี๋ยวรอเรือมา โอเค เรือมาแล้ว เรือมาแล้ว ข้ามท่าไป จากท่าเรือท่าเตียน จากท่าเตียนเดี๋ยวเราจะไปวัดอรุณ ค่าเรือคนละสี่บาท นั่งไหนอ่ะ เออ หน้าก็ได้ หัวเรือ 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 หลาน ถึงวัดอรุณแล้ว เฮ้ย หลานสาว <laughs> ต้องใส่ผ้า
ระวังลากน้ำ มันเล็กเหรอวะ
หมื่นสองนี่
ลองดูไหมอ่ะ
พ่อไม่เอาองเล็ก
ไอ้อันนี้หมื่นหนึ่ง
อุ้ยสวยไหมเนี่ย
หมื่นหนึ่ง
เหรอ
อ่าองค์ใหญ่สองหมื่น อืมองค์เล็กหมื่นหนึ่ง องค์ไหน
สีเหลืองคืออะไร
ตรงนี้
ไม่รอบ
อันนี้เท่าไหร่
สี่ร้อย
ก็ว่าแบบนี้ดีกว่า
แวะหากาแฟก่อน ยังไม่ทันได้เข้าวัด
ทำไมถึงตรงนี้
สวยนะ
ดูดีนี่เล้งมาเราปั่นที่ผู้หญิงคนนั้นไม่กินอยู่มือ
แวะกินกาแฟร้านวัดอรุณ
สองสาม เออแค่เข้าเข้ามาใกล้ๆโต๊ะนะเออหนึ่งสอง
เข้าวัดมายังไม่ได้ไหว้พระ
เล้ง เล้ง
ฮะ
อะไรเนี่ย
เข้ามาหันได้ไหว้
มุ่งเนี่ยป้านี่ชอบนักเก็ต
อืม เฮ้ยแก้วเขาคือแบบเขียนว่าวัดอรุณเลยเหรอ อ๋อ
เออว่ะใช่
อ่า
อ้าวทำไมอ่ะ
วัดอรุณอ่า
อันไหนของพี่
ไหนลองสิ มันดีกว่าโกปีไหมหรือไง
กูบอกว่าหวานไม่หวาน
ผิดหวังอีกแล้ว <laughs> ไม่ถูกใจ อ่า
อ๋อกูยังไม่คนหวานเล้งเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโทษเขาไม่ได้นะ
ชาเขียวเล้ง
อันนี้อันเท่าไหร่อะคะ สามสิบ คิดยังไงกับสามสิบบาท
สิบห้าก็พอแล้วกูว่าหวานมึงเชื่อกูไหมกูรู้สึก
ฮะไม่ เสียเงินสามสิบบาทแล้วอะแต่คือแกะแล้วก็ส่งไปทางโน้น คนเสียตังค์ยังไม่ได้กินเลยอะอะไรอะ ลองดิ
อุ้ย
เป็นไง
ว้าว
ว้าวปะ
ไม่หวาน
อ่ะ
เอา
โหอะไรวะดูดิหยิบไปแล้วไปแบ่งปันลูกด้วยคนจ่ายตังค์ยังไม่ได้กินเลยอะไรวะ
ตอนนี้เธอกับพี่ชู เขาไม่เอาหรอก
ซื้อมาชิ้นหนึ่งสามสิบบาทกินกันครบเลย ไหนอะ
เขาไม่กิน
แบ่งหน่อยดิ
เล้งอร่อยมาก
เออเอาออกให้หน่อยดิ เนี่ยแบ่งครึ่งแล้วตัวเองเขาว่าอร่อยคนละครึ่ง
เอาเลยครับ
ไม่ต้องลองทุกคน
ถูเขาไม่เอา
อ่า
พี่โนะ เฮ้ สวยมากเลยตรงนี้ มาละ ถ่ายกันไหม
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday.
ไม่ไหว้ปกติได้ไหว้ปกติได้
อายุวัตโกธานวัตโกโหสัมปทาอเนการตรายปีเนสันตุสุสโตหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยเดินทางขอให้ปลอดภัยโชคมีลาภไม่เจ็บไม่จนรวยๆทุกคนนะอายุยืนสุขภาพแข็งแรงรวยๆทุกคนนะโชคดี มาผู้หญิงข้างซ้าย นะทำไมครับ อายุวัฒทาอเนกายปีเนสันตุสุ
อืม เหลือไปไหนต่อนะ
ไป วังหลังเลยใช่ไหมที่จะไปดูปลาสลิดอ่ะ
เออ ก็เดี๋ยวเราข้ามท่า ข้ามจากวัดนี้ไปที่ท่า ท่าช้างเหมือนเดิม ไป
เนี่ยไปไหน
แล้วเราก็จะเดินจากท่าช้างไปท่าพระจันทร์
เดี๋ยวท่าช้างนี่ก็คือตรงที่เรา
กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เขาเรียกท่าช้าง
แล้วไปไหนต่อ
ท่าพระจันทร์ไง
เดินย้อนขึ้นไปอ่ะเหรอ
เดิน เออ เหมือนเดิม
โอ้โหไกลใช่ไหม
<laughs> ไกลใช่ไหม
อ้าวอ๋อ
อ่ะ เราไปหาเรือข้ามฟาก
ดูพี่เขาสอน
ตอนนี้ ช่วงโควิดหลังโควิดก็ หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะก็ต้องดูสถานการณ์หน้างาน นี่เลยดำ เอาตังค์นี่ค่าเรือเมื่อกี้ใครจ่ายค่าเรือไป น้ำยังขึ้นอยู่
นี้ไปไม่ติด
ฮะ
โอ้ยน่ากลัว น่ากลัว
น้ำสูงเนาะ โลกน่ากลัวมาก
แต่ได้ไม่ได้
กูจะถ่าย
อะไรเอ็นอาร์เอสอาร์ อะไรเอ็นอาร์เอสอาร์
น้ำหนักตัว ไม่ข้างหน้าล่ะ เนี่ย
เล้งถ่ายดิเล้งถ่ายมากเลยไว้กับคนเต็มน้อง
ได้กลับมาท่าพระจันทร์สักที อะไรหรอก
ไม่รู้เขาพูดอะไร
สีแดงกับสีฟ้าต่างกันไง อ๋อกระเทียมกับธรรมดา original ค่อยเดี๋ยวข้ามเรือละ ข้างในนี้มอธรรมศาสตร์
แม่ไม่ใช่ให้ดูแม่
ก๋วยเตี๋ยวปลาเย็นตาโฟไม่ลูกหมูแดงหมูกรอบค่ะ
ตอนนี้มัน
เอาให้ได้เอาแล้วเอาแล้วมึงอย่าเข้าใกล้เลย ดูดิ จ้องตาเขม็งอ่ะเอาแล้วมึงเอาเอาแล้วเอา
นี่จะเอาอเมซอนอีกกูเชื่อเลย
โอ้ยเอาไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นตา
ค่ะ ถ้าได้ก็ได้ครับ
ตายค่ะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that.
โอ้ยรีบเดินเถอะเวียนหัวเลย
เงิน
อืม โป๊ะโยกน่ากลัวมากโคลงเคงหาของกิน
อะไรนะ
เฮ้ย ไม่แพงนะ ถ้าสองร้อยอ่ะ ปกติมันคือแบบสองร้อยกรัมร้อยเก้า
ทานได้เลยค่ะสองร้อยจ้ะ
เออ ไม่แพงนะ นะลูกนี่ไงขนมกุดีจีนแกนอ่า นี่แหละอืมเต้าถึง เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวออกมาซื้อให้แม่ โห น่ากินมาก
กล้วยทอดทานกล้วยนมสดไหมจ๊ะแพนเค้กนมสดยี่สิบสามสิบดีคะพี่สี่สิบแถมแยมให้จ้าแพนเค้กนมสดจ้าแพนเค้กนมสดไหมคะ
ต่อเลยครับเราอะไรจ้า
ราคานี้แหละ
ลูกเรียก
น้องไปเรียกหลานน้องมาหรอก
ลูกสิบห้าบาท
ลูกละสิบห้าก็ราคานี้แหละพ่อ
แต่นี่มันสามลูกเลย
อืม เสื้อผ้าญี่ปุ่นสามตัวร้อย เฮ้ย ดูเลยแก
อุ้ยสามตัวร้อย
ไม่มีแขน สีฟ้าสวย สีฟ้าข้างบนสวย
สามตัวร้อยพี่จะดู
อ่าอย่างงี้
กระเป๋ามือสอง
อืม เราข้ามจากวังหลังมา ท่ามหาราช เดินเล่นที่ท่ามหาราช เมื่อกี้เราอยู่ สนามหลวงเนาะ ตอนนี้เรามาโผล่ที่ไหนคะ
สับยา
สามย่านค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่หน้าตึกจามจุรีสแควร์อ่า เอ็ม อาร์ ที สามย่าน
ปากก็บ่นแต่ว่าไม่ไหว
เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไป ใครบังคับมา เอาหลานล่ะ
นู่นนำไปแล้ว
โอ้ย หลานไม่รอเลย ถิ่นเขาใช่ไหม ที่ที่คุ้นเคย
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาไปเอาเอง
อ่า ประเด็นที่เรามาแวะเช็คอินที่นี่เราจะแวะกินข้าวที่ food court ที่นี่ก่อนกลับบ้าน ของกินเยอะแยะมากมาย โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้ก็จบทริป one day trip ของที่บ้านนะคะ กับครอบครัว เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนกันอีกเนาะ เราจะได้ถ่ายลง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ โอเค ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ